สวัสดี หนึ่งพันหกร้อย คนดูนะครับก่อนลงไลฟ์ก่อนลงไลฟ์ เนี่ยทำไมผมเหมือนเยซูรู้ไหมครับ ไฟผมนะครับไฟผมนะครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ไฟผมนะครับอันนี้ไฟธรรมชาตินะครับ ไฟธรรมชาติ อันนี้คือไฟธรรมชาตินะครับ เห็นปะครับที่เป็นเนี่ยแนวไฟเนี่ยครับ เหมือนกันเหมือนกับดาวกาแล็กซี่ครับ หน้าตาดีเวอร์ขอบคุณนะครับ เหมือนกับดาว ขอบคุณนะครับน้องยุกิหน้าตาดีเวอร์ขอบคุณนะครับ นะครับเหมือนกับดวงดาวกาแล็กซี่ครับ ฝากถึงแฟนคลับต่างประเทศด้วยนะครับอันนี้คือไฟธรรมชาตินะครับผมเกิดมาจน เห็นปะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ คือไฟไฟ ไฟของ star กาแล็กซี่เนี่ยแหละครับของดาวกาแล็กซี่เนี่ยแหละครับ เนี่ยเหมือนดวงดาวกาแล็กซี่ไหมครับอันนี้ไฟธรรมชาตินะครับอันนี้ไฟธรรมชาตินะครับ อันนี้ไฟธรรมชาตินะครับ อันนี้คือไฟที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ นะครับเหมือนดวงดาวกาแล็กซี่ไหมครับแล้วฮอร์โมนครับในร่างกายผมอะมีสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ทั้งมหัศจรรย์ครับทั้งในร่างกายครับภายในร่างกายแล้วก็ภายนอกร่างกายครับ มีสิ่งมหัศจรรย์ครับอีกหลายอย่าง